ทักทายกันก่อน สวัสดียกนักเรียนยกมือขึ้นสวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามา เธอ และฉันพบกัน สวัสดีอย่าร้องเป็นเพลง สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี โอเค วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เหมือนเดิม แต่ก่อนที่จะก่อนที่เราจะเรียนครูมีเสียงให้นักเรียนฟัง ฟังนะ
คลื่น ผืน
อ่ะใครว่าเสียงอะไรบ้างคะ
คลื่น
คลื่นเกิดขึ้นที่ไหน
ทะเล
ที่ทะเล
น้ำ
ทีนี้เช็คอุปกรณ์ในกลุ่มของนักเรียนซิว่าครบไหม อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ทราย กล่องฟองฝา หิน
หิน
หอยเปลือกหอย
เปลือกหอยมีอะไรอีกขวดน้ำและมีใบ มีใบงานด้วย ใบงานนี้ให้นักเรียนออกแบบก่อนว่าในกล่องของนักเรียนนักเรียนจะทำทะเลในกล่องเป็นอย่างไร อ่ะทีนี้ลงมือทำได้เลยค่ะ กล่องที่หนึ่งมันเกิดขึ้นแบบไหน คลื่นเบาคลื่นเบาเป็นยังไง น้ำเคลื่อนที่ไหม ไหนทำให้ครูดูหน่อยคลื่นเบาเป็นยังไง อ่า น้ำเคลื่อนที่เปลือกหอยทรายล่ะเคลื่อนที่ไหมคะเคลื่อนที่มากไหม ไม่มาก อ่ะกล่องที่สองนะคะเป็นยังไงคะพอใจ กล่องที่สองเป็นยังไงโอ้น้ำน้ำเป็นยังไงก่อน น้ำขุ่น น้ำขุ่นแล้วเปลือกหอยก้อนหินล่ะเป็นยังไง เปลือกหอยก้อนหินมันเคลื่อนที่มันขยับใช่ไหมคะไหนคลื่นมันเป็นยังไงทำให้ครูดูหน่อยมันถึงขุ่นขนาดนี้ โอ้คลื่นแรงมากเลย โอเคขอบคุณค่ะ เคาะแรงๆเลย โอเค คลื่นเกิดจากอะไรก่อน เกิดจากลมเออแสดงว่าลมแรงไหมลูกคลื่นที่มาเบาๆ
และ
ไม่แรง น้ำของเราเป็นยังไงคะถ้าคลื่นเบาๆ
สา ย
อ่าน้ำใสเปลือกหอยก้อนหินล่ะ
ใส
เคลื่อนที่ไหม
มาก
ไม่เคลื่อนที่ถ้าเคลื่อนที่ก็เคลื่อนที่เล็ก
น้อย
อ่าแต่ถ้าคลื่นแรงๆเหมือนเวลาเกิดพายุล่ะเป็นยังไงคะ
คุณ
นักเรียนอยากเห็นทะเลที่สวยงามหรือทะเลที่มีน้ำขุ่นๆอยากเห็นทะเลที่สวยงามนักเรียนมีวิธีการยังไงที่จะช่วยให้ทะเลเนี่ยสวยงาม
เก็บขยะยาเก็บขยะลงทะเล
อ่าอย่าทิ้งขยะลงทะเลมีอะไรอีกคะ
เก็บขยะ
อ่าเจอขยะก็ให้เก็บขยะใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วมีมีอีกไหม มีอีกไหมที่จะทำให้ทะเลยังสวยงาม
ไม่เก็บเปลือกหอยกลับบ้าน
เออไม่เก็บเปลือกหอยกลับบ้านภูเขาทำไมไม่ให้เก็บเปลือกหอยกลับบ้าน ใช่ไหม ถ้าเก็บกลับบ้านมันสวยนะคะครูหนูก็อยากได้ถ้านักเรียนทุกคนไปทะเลอุ้ยเปลือกหอยสวยจังแล้วก็เก็บกลับบ้านเก็บกลับบ้านนี่ก็เก็บสิบเปลือก เน็ตก็เก็บสิบเปลือกปีใหม่ก็เก็บสิบเปลือกพอใจก็เก็บสิบเปลือกคนละสิบคนละสิบคนละสิบไปเรื่อยๆเยอะไหมคะนักเรียนว่าแล้วทะเลของเราจะเหลือเปลือกหอยที่สวยงามให้เห็นไหม
เป็นสามสิบ
อ่าเขาก็เลยไม่ให้นักเรียน